สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนนะครับ คลิปเน้นๆ7คู่วันนี้จัดกันมาให้แบบจุกๆกันอีกแล้วนะครับ และใครนะครับยังไม่ได้ติดตามกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ ขอขอบคุณล่วงหน้านะฮะและวันนี้นะครับสำหรับคลิปเน้นๆ7คู่ของเราเนี่ยก็จัดกันมาให้แบบจุกๆกันเหมือนเดิมนะครับ หรือใครนะครับที่ยังไม่จุใจนะครับ ในกลุ่มครอบครัวของเรานะครับ5กลุ่มเนี่ยจัดกันให้ได้อีกนะครับ ตัวเน้นตัว V มีให้ครบนะครับ รับประกันความชัวร์ให้เพียงแค่พี่ๆนะครับสแกน QR code ที่หน้าจอหรือใครนะครับที่สแกนไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จะพาไปลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นคู่ระหว่างอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้ลงเตะกันตอน 2 ทุ่มนะฮะ และคู่นี้เนี่ยเป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวของเราด้วยนะครับ และตารางคะแนนของคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นอิปสวิชเนี่ยอยู่อันดับที่ 18 ของตารางนะครับ มีอยู่ 21 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัด ชนะ 4 เสมอ 9 แพ้ไป 19 นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 2 ของตารางมีอยู่ 63 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัด ชนะ 17 เสมอ 12 แพ้ 13 นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับ เจอกันน้อยนะครับ แต่เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยที่ดูดีกว่านะครับเอาชนะอิปสวิชได้ 2 นัดนะครับ และอิปสวิชเนี่ยเอาชนะอาร์เซนอลไปได้เพียง 1 นัดนะครับ ในการที่อิปสวิชเอาชนะเนี่ยเป็นการเอาชนะในศึกบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพอีกด้วยนะครับอีก 2 นัดที่เหลือเนี่ยเป็นอาร์เซนอลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดโดยเกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้1-0นะครับ ส่วน ฟอร์มการเล่นนะครับ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าถิ่นอิปสวิชเนี่ยฟอร์มยังดูไม่ดีนะครับ ชนะได้ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัดนะครับ โดยเกมล่าสุดนะครับก็ออกไปเยือนเชลซีก็ถือว่าทำผลงาน ได้ตามเป้านะครับ แบ่งแต้มออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยมาได้นะครับ โดยจบ 90 นาทีเนี่ยเสมอกัน 2-2 นะฮะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับฟอร์มช่วงนี้ก็ดุมากๆนะครับ เก็บชัยชนะได้ 3 นัด แล้วก็เสมอไป 2 นัดนะครับ โดยเกมล่าสุดนะครับเอาออกไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับในศึก UCL เนี่ยตบ เรอัลมาดริดเนี่ยไป2-1นะครับ โดยเป็นการเอาชนะมาดริดเนี่ยทั้งไปและกลับเลยนะฮะ ก็ผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และสภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นนะครับอย่าง อิปสวิชทาวน์นะครับ ของกุนซืออย่างคีแรนเมคเคนนาเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานซีโดซี่ออกเบเน่นะครับแวดรี่เบิร์นเจเดนฟิโรจีนนะครับซามูเอลซิโมดิกเควินฟิลิปนะครับแล้วก็อาราเยเน่มูลิตนะครับที่เจ็บ ส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างอิปสวิชทาวน์เนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ หน้าเป้านะครับใช้เป็นเลมดิแลบนะครับส่วน3กลางรุกมีแจ็คคลาร์กนะครับแล้วก็คูริโอเอนซิโอนะครับแล้วก็จะมีเบนจอห์นสันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเสียกราเบียลเชซุสคาลฮาเวตนะครับทาเคฮิโร่โตมิยาสุนะครับริคาโดคาลาฟิออลี่กราเบียลมากันเยสแล้วก็จอร์จินโยนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยใช้ระบบ 4-3-3 นะครับโดยจะมีอีธานเอ็นวานเนรี่นะครับเลอันโดทอสซากับไรฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยเป็น3ประสานแดนหน้านะครับก็ต้องบอกว่าจากที่ผมดูจากสื่อหลายๆสำนักเนี่ยน่าจะเห็นตรงกันนะครับเพราะอิปสวิชทาวน์เนี่ยวันนี้จะไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอนหรืออาจจะไม่แพ้ขาดแน่นอนนะครับเพราะผลงานตลอด9เกมลีกที่ผ่านมาเนี่ยเอาตรงๆนะครับที่เละเทะมีแค่2เกมเท่านั้นคือ ที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับแพ้ 4-1 แล้วก็เจอกับสเปอร์เนี่ยแพ้ไป 4-1 นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยสู้ขาดใจนะครับปั่นป่วนคู่แข่งได้ตลอดนะครับตัดภาพกลับมาทางฝั่งอาร์เซนอลที่ตอนนี้โฟกัสกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นถ้วยแรกแล้วนะครับหลังทะลุเข้าสู่รอบรองได้สำเร็จทำให้ฟอร์มในลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่นะครับหลังจากเก็บชัยชนะ2จาก7เกมลีกที่ผ่านมานะครับถ้าจะฝากความหวังให้อาร์เซนอลพังสกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะยากจริงนะครับเพราะเพิ่งเจอศึกหนักกับมาดริดมาด้วยนะครับแถมคู่แข่งก็เป็นสายยื้อสู้มืออีกต่างหากวันนี้นะครับกับ rate เนี่ย เปิดมาให้ทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับเป็นต่อถึง 1-1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 คู่นี้เป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้ายเดี๋ยวผมขอดูค่าน้ำให้มันสวยๆกันหน่อยนะครับบวกกับ line up นักเตะให้มันชัวร์ๆนะฮะแล้วแนวทางสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในแก๊งของเราแล้วเราไปเจอกันที่เดิมนะครับคู่ต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 2 ทุ่มตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 14 ของตารางนะครับมีอยู่ 38 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 14 นะครับส่วนทางด้านฝั่งวูฟแฮมตันเนี่ยอยู่อันดับที่ 16 ของตารางนะครับมีอยู่ 35 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 17 นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าแมนยูเนี่ย ทำผลงานได้ดูดีกว่านะครับจากที่เจอกันมาเก็บชัยชนะจากวูฟได้ถึง 12 นัดและวูฟเนี่ยเอาชนะแมนยูได้ 5 นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน 4 นัดนะครับโดยในเกมล่าสุดต้องบอกว่าวูฟแฮมตันนะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปได้ 2-0 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องบอกว่าแมนยูเก็บชัยชนะจากวูฟเนี่ยไปได้ทั้งหมด 4 เกมติดนะครับส่วนฟอร์มการเล่นใน 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เก็บชัยชนะจากคู่แข่งนะครับไปได้เพียง 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับต้องบอกว่าฟอร์มในบอลถ้วยของแมนยูเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ แต่มองกลับมาในลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะเละนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยเกมล่าสุดแมนยูเนี่ยก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะลียงนะครับไปได้ถึง5-4นะครับรวม 2 นัดเนี่ยแมนยูผ่านเข้ารอบในศึกยูโรปาลีกไปได้นะครับส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันนะครับช่วงหลังนะฟอร์มในลีกดูดีขึ้นนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ 4 นัดแล้วก็เสมอ 1 นัดโดยเป็นการเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้ 4 เกมติดนะครับโดยเกมล่าสุดก็เปิดบ้านไล่ถล่มสเปอร์เนี่ยไปได้ถึง4-2นะครับ ส่วน สภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นนะครับแมนยูของกุนซือรูเบนอโมริมเนี่ย ไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับจะวันนี้นะครับก็มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่าง ไอเดนเฮเวนนะครับลิซันโดมาติเนสอามัดเดียโรนะครับ โตเบียสคอนเยอร์มัตไชเดลิกโจชัวเซิร์กซีนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับหน้าเป้านะครับยังคงใช้เป็นลาสมุตฮอยลุนนะครับตรงกลางเนี่ยมีบูโน่แฟร์นันเดสแล้วก็เมสันเมาส์นะครับกลางรับจะมีอิเล็กเซนแล้วก็อูกันเต้เนี่ยเป็นตัวปัดขวาดนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างวูลแฮมตันของกุนซือวิกตอร์เปเรล่านะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มนะครับมีตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่างเลออนซีโวมนะครับเยลสันมอสเยล่าเอนโซกอนซาเลสแล้วก็ซาซาคาราชิตนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับวูฟเนี่ยจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับ หน้าเป้านะครับยังคงใช้เป็นยอร์เกนสไตน์ลาเซนนะครับส่วน2กลางรุกมีมัตเชลมูเนซี่แล้วก็มัตเชอุตคุนยานะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่อยากจะบอกเกมล่าสุดแมนยูเนี่ยใครจะเชื่อนะครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะลียงได้ 5-4 นะครับเป็นเกมที่เผาพลังกายนักเตะหนักมากๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนอกจากต้องบู120 นาทีในคืนวันพฤหัสแล้วนะพวกเขาต้องงัดทุกเม็ดออกมาบูเพื่อพลิกกลับมาเก็บชัยชนะแบบเหลือเชื่อได้อีกนะครับบอกเลยกำลังใจเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเต็มแน่นอนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพวกเขานะครับต้องโฟกัสไปลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกให้เต็มตัวนะครับเพื่อโควต้าไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้นะครับฉะนั้นในลีกเนี่ยอาจจะเน้นน้อยลงประกอบกับทีมเยือนวูฟนะช่วงนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะครับด้วยการเก็บชัยชนะ4เกมติดนะครับและยิงไปถึง9ประตูนะครับจะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ผลงานเนี่ยณเวลานี้ผิดกันเยอะนะครับแถมเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ย วูฟเนี่ยก็เอาชนะได้ 2-0 นะครับโดย rate วันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่ง เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2-2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 นะครับวันนี้แนะนำให้อยู่รองเนี่ยลุ้น 2 มุมคุ้มยิ่งกว่านะครับวันนี้ฟันธงให้ลองไปที่วูฟแฮมตันนะครับคู่ต่อไปนะครับฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 2 ทุ่มนะฮะตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าบ้านฟูแล่มอยู่อันดับ 9 ของตารางนะครับมีอยู่ 48 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 10 ส่วนทางด้านฝั่งเชลซีเนี่ยอยู่อันดับ 6 ของตารางนะครับมีอยู่ 54 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 15 เสมอ 9 แพ้ 8 นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเชลซีเนี่ยดูดีกว่านะครับโดยเอาชนะฟูแล่มเนี่ยได้ถึง 11 นัดนะครับแล้วก็ฟูแล่มเจ้าถิ่นเนี่ยเอาชนะทีมเยือนได้ 2 นัดโดยที่ทั้งคู่นะครับเสมอกัน 6 นัดนะครับโดยในเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยฟูแล่มนะครับออกไปเยือนเชลซีนะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับเฉือนเอาชนะเชลซีได้ 2-1 แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนเชลซีที่เก็บเรียบไป 3 นัดติดนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับใน 5 เกมหลังสุดนะครับเจ้าบ้านฟูแล่มเนี่ย เก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ 2 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดนะครับ เกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับแพ้ให้กับบอร์นมัธ 1-0 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเชลซีเนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ โดยเกมล่าสุดนะครับเชลซีนะครับในศึกบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับลิเกียวอร์ซอ 2-1 นะครับแต่เกมเล็กแรกเนี่ยตุนสกอร์มาได้ก่อน 3-0 นะครับเกมเล็ก 2 ก็เลยสบายนะผ่านเข้ารอบ ไปได้ไม่ยากนะครับและสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นฟูแล่มเนี่ยของกุนซือมาโกซิวานะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มนะครับนอกจากเสียตัวเจ็บหน้าเดิมนะครับแค่รายเดียวเท่านั้นอย่างไรเนลสันนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับฟูแล่มเนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้านะครับยังคงใช้เป็นมูนิตนะครับส่วน3กลางรุกเนี่ยมีอาเร็กอีโวบี้นะครับอันเดียสเปเรล่านะครับส่วน ตรงกลางตัวตัดเกมเนี่ยจะมีพวกรูคิดนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างเชลซีเนี่ยของกุนซืออย่างวิเชนโซมาเลกานะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มเช่นกันนะครับนอกจากเสียมาร์กิยูนะครับเวสลีย์โฟฟราน่าเป็น2แข้งตัวเจ็บหน้าเดิมอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องคาดการณ์การจัดทัพนะครับวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับสามกลางรุกมีมาดูเอลเก้นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นโคพาลเมอร์นะครับแล้วก็จะมีเนโต้ส่วนตรงกลางมี เฟร์นันเดสแล้วก็ไคเซโดนะครับต้องบอกว่างานนี้เสร็จเจ้าถิ่นฟูลแลมแน่นอนนะครับพวกเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นรองกว่าหน่อยๆแต่สถิติเกมในบ้าน4เกมที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าโหดจัดนะครับเก็บชัยชนะ3ครั้งและยิงไปหน่อๆ7ประตูนะครับเรียกว่าตบได้หมดทั้งฟอเรสสเปอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับฉะนั้นหายห่วงไปได้เลยสำหรับเกมในบ้านนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเชลซีเนี่ย มาพร้อมกับสถิติในฐานะทีมเยือนเนี่ยที่ไม่ดีเลยนะครับหลังจาก ไม่ชนะ 8 เกมในลีกนะครับแล้วก็แพ้ไปถึง 5 นัดเลยทีเดียวนะครับแถมโดนยิงเนี่ยไปถึง 12 ประตูนะครับยิ่งเป็นลอนดอนดาร์บี้เนี่ยยิ่งไม่มีคำว่าง่ายแน่นอนนะครับถ้าเจอกันครั้งล่าสุดก็แพ้คารังให้กับคู่แข่งในรายการนี้เนี่ย2-1 อีกด้วยดูทรงแล้วสภาพนี้น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับเชลซีนะครับวันนี้นะครับโดย rate วันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางด้านเชลซีนะครับทีมเยือนเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.543 นะครับวันนี้แนะนำนะครับให้ถือหางเจ้าถิ่นไว้ก่อนละกันนะครับน่าจิกกินนิ่มนะครับวันนี้ฟันธงให้รองไปที่ฟูแล่มนะครับ คู่ต่อไปนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นนะครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 19 ของตารางรองบ๊วยนะครับมี 18 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ไป 22 นะครับส่วนทางด้านฝั่งเจ้าทีมเยือนลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 1 ของตารางนะครับมีอยู่ 76 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 23 เสมอ 7 แพ้ 2 นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานดีกว่าชัดเจนเลยนะครับเก็บชัยชนะจากเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ถึง 16 นัด และเลสเตอร์นะครับชนะลิเวอร์พูลได้ 5 นัดนะครับและก็ทั้งคู่เนี่ยเสมอกัน 3 นัดนะครับโดยเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับก็เปิดบ้านไล่ตบเลสเตอร์เนี่ยไป 3-1 นะครับก่อนหน้านั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ชนะนะครับติดต่อกันเนี่ยไปถึง 5 นัดเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีจัดๆเลยนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ส่วน ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์เนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดนะครับและเป็นการแพ้ 4 เกมติดด้วยนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนไบรตันนะครับเสมอกันไป 2-2 นะฮะส่วนทางด้านฝั่งลิเวอร์พูลนะครับฟอร์ม 5 เกมหลังสุดก็ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้ 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 3 นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยกลับมาชนะได้นะครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้2-1นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับความพร้อมวันนี้เนี่ย ทางด้านเจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับของกุนซืออย่างลุสวันนิสลอยนะครับ ไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มนะครับจะไม่สามารถใช้งานแฮร์รี่วิงนะครับที่ติดโทษแบนยาวนะครับเช่นเดียวกับอับดุลฟาตาวูนะครับอีกหนึ่งรายที่เจ็บนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้เนี่ย เลสเตอร์ซิตี้นะครับจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าเนี่ยยังใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับ3กลางรุกมีสเตฟี่มาวินดีดี้นะครับบิลานเอลคานูแล้วก็เคซี่แม็กอาเตียนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มนะครับนอกจากเสียตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างโจโกเมสกับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับซึ่งยังไม่หายดีส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับทีมเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้ายังใช้เป็น เดียโกโจต้านะครับส่วน3กลางรุกมีโดมินิก โซบอสไลโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็หลุยส์ดิอาสนะครับตรงกลางตัวปัดกวาดมีกราเฟนแบกแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นะครับต้องบอกว่างานนี้นะครับเสร็จทีมเยือนลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามพวกเขาเนี่ยต้องการ3คะแนนนะครับเพื่อคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาจัดเต็มแน่นอนนะครับขณะเดียวกันเจ้าบ้านเลสเตอร์เนี่ยอาการยังคงสาหัสนะครับด้วยการเก็บชัยไม่ได้เลย9เกมติดนะครับและแพ้ไปเน้นๆ8เกมนะครับแถมโดนยิงเนี่ยไป23ประตูนะครับนอกจากนี้มี8เกมที่ยิงใครไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลังนะครับโดยเรทวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทั้งฝั่งลิเวอร์พูลนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 1.5-2 ราคา 2 เปิดมาให้ 2 ลูก สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3-3.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 3 ลูกวันนี้แนะนำนะครับให้ต่อสถานเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับ คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างโบโลญญาเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ลงเตะกันตอน 5 ทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นโบโลญญาอยู่อันดับ 5 ของตารางมีอยู่ 57 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 15 เสมอ 12 แพ้ 5 นะครับส่วนทางด้านฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยอยู่อันดับ 1 ของตารางนะครับมีอยู่ 71 แต้มแข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 21 เสมอ 8 แพ้ 3 นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าอินเตอร์เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะจากโบโลญญาไปได้ถึง16นัดนะครับและโบโลญญาเนี่ยชนะอินเตอร์ได้7นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน7นัดนะครับและในเกมล่าสุดในศึกซีเรียอานะครับในวันที่16มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่นะครับเสมอกัน 2-2 ก่อนหน้านั้นนะครับก็เป็นอินเตอร์นะครับเก็บชัยชนะไปได้2เกมติดแล้วก็โบโลญญาเนี่ยเก็บชัยชนะจากอินเตอร์เนี่ยได้1เกมเท่านั้นนะครับใน5เกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มอินเตอร์เนี่ยดูดีกว่าชัดเจนนะฮะ ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับใน5เกมหลังสุดโบโลญญาเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้3นัดเสมอ1นัดแพ้1นัดนะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนอตาลันตานะครับแพ้อตาลันตา 2-0 ส่วนทางด้านฝั่งอินเตอร์มิลานถือว่าฟอร์มเนี่ยดูดีนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้2นัดแล้วก็เสมอ3นัดเกมล่าสุดในศึกบอลถ้วยหูใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ทำได้ดีเปิดบ้านยันเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกได้ 2-2 นะครับและก็ผ่านเข้ารอบไปได้นะครับด้วยสกอร์รวม4-3นะครับและสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างโบโลญญานะครับภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างวิเชนโซ อิตาเรโนนะครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมวันนี้นะครับตัวเจ็บเนี่ยมีแต่หน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังเสียนิโคโลคาซาเล่นะครับที่มีการบาดเจ็บที่ไหล่เนี่ยหมดสิทธิ์ลงสนามเพิ่มเข้าไป1รายด้วยกันนะครับส่วนด้านการจัดทัพวันนี้นะครับใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ หน้าเป้าเนี่ยยังคงใช้เป็นคลาสโตนะครับแล้วก็จะมี3กลางรุกเป็นริคาโดออโซรินีนะครับแล้วก็จะเป็นเยนออสการ์ดแล้วก็ดานเอนดอยนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างอินเตอร์มิลานนะครับภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างซิโมเน่อินซากีนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับพวกเขานะครับมีตัวเจ็บนะครับอย่างเดลเชลดุมฟี่แล้วก็ปีโอตอสลินสกี้นะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับอินเตอร์มิลานเนี่ย ใช้ระบบเก่งนะครับ3-5-2นะครับ2กองหน้าใช้เป็น ราโตโรมาติเนสนะครับแล้วก็มาโกอานาโตวิชนะครับส่วนตรงกลางเนี่ย มีเฟรดิโกดิมาโกนะครับเฮนริกมาคิทยานแล้วก็ฮาคานซัตฮาโนกูนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย เจ้าบ้านโบโลญญานะพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆนะครับเพราะไม่แพ้ใครในเกมในบ้านเนี่ย8เกมติดต่อกันถือว่าพวกเขา มีเกมในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆขนาดที่ฝั่งทีมเยือนใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ยจ่าฝูงนะครับผลงานนอกบ้านขาดความสม่ำเสมอนะครับ5เกมหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับโดย rate วันนี้เนี่ย เปิดมาให้ทั้งฝั่งทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา2เปิดมาให้ 0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2-2.5 ราคา2เปิดมาให้ 2.5 นะครับวันนี้แนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านดีกว่านะครับมองว่าโบโลญญาเนี่ยเล่นในบ้านได้ดีกว่าเกมล่าสุดนะครับยันเสมอกับนาโปลี 1-1 แมตช์นี้เจอกับ อินเตอร์เนี่ยที่แข็งแกร่งไม่แพ้กันนะครับมองว่าโบโลญญาเนี่ยเล่นด้วยแท็กติกเดิมนะครับจะได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า อินเตอร์เนี่ยเพิ่งเล่นเกมใหญ่นะครับกับบาเยิร์นมิวนิกมาหมาดๆนะเมื่อกลางสัปดาห์นะครับก็น่าจะ ผ่านความฟิตเนี่ย ความฟิตอาจจะเป็นรองเจ้าบ้านมากๆนะครับวันนี้แนะนำนะครับให้อยู่รองเจ้าบ้านไว้ก่อนละกันนะครับวันนี้ฟันธงให้ลองไปที่โบโลญญานะครับคู่ต่อไปนะครับ AC มิลานเปิดบ้านเจอกับอตาลันตาคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะฮะตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่น AC มิลานอยู่อันดับที่9นะครับมีอยู่51แต้มแข่งไปแล้ว32นัดชนะ14เสมอ9แพ้9ส่วนทางด้านฝั่งอตาลันตาเนี่ยอยู่อันดับที่3ของตารางมีอยู่61แต้มนะครับแข่งไปแล้ว32นัดชนะ18เสมอ7แพ้7นะครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันเลยนะครับแพ้ชนะไปคนละ10นัดแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเสมอกันถึง8นัดเกมล่าสุดนะครับอตาลันตาทำได้ดีกว่านะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอซีมิลานเนี่ยได้2-1นะฮะ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับใน5เกมหลังสุดเจ้าบ้านนะครับเอซีมิลานเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้2นัดเสมอ2นัดแพ้1นัดฟอร์มเนี่ยยังขึ้นขึ้นลงลงเกมล่าสุดทำได้ดีนะครับออกไปเยือนอูดิเนเซ่ไล่ถล่มไปได้ 4-0 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอตาลันตาเนี่ย ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับก็ยังดูไม่ดีนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้2นัดแล้วก็แพ้ไป3นัดนะครับโดยเป็นการแพ้ติดกัน3เกมติดเลยนะครับโดยเกมล่าสุดก็กู้หน้าเข้ามาได้นะครับเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาเนี่ยได้ 2-0 นะครับและสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นอย่าง เอซีมิลานเนี่ยภายใต้การนำทีมของกุนซืออย่างแซโจคอนไซเซานะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้นะครับตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆนะครับแล้วก็ยังเสียไม้เมนยองนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่เจ็บนะครับจากการปะทะกับเพื่อนร่วมทีมอย่างอเล็กคิมิเนสในเกมล่าสุดนะครับต้องออกจากสนามนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยมาโก้สปอร์ติเอโลเนี่ยจะลงเฝ้าเสาแทนนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับเอซีมิลานนะครับจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับ 3ประสานกองหน้าเนี่ยจะใช้เป็นลาฟาเอเลเอานะครับแทมมี่อับราฮัมแล้วก็จะมีคริสเตียนพูลิสิตนะครับส่วนตรงกลางนะครับมีโฟฟาน่านะครับแล้วก็จะใช้เป็นอเล็กคิมิเนสนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอตาลันตาของกุนซืออย่างจานปิเอโลกัสปิลินีนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพวันนี้นะครับทีมเยือนอย่างอตาลันตาเนี่ยจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับ3ประสานกองหน้าจะใช้เป็นลุกมันนะครับแล้วก็จะมี ผู้เล่นอย่าง มาเตโอเรเตกีนะครับแล้วก็มาริโอปาสลิตนะครับตรงกลางเนี่ยจะมีดาวิเต้ซัปปาคอตต้านะครับแล้วก็จะมีแอเดซอนมอลเทนเดลูนนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเอซีมิลานเนี่ยผลงานนัดล่าสุดทำได้ดีนะครับเพราะจัดการไล่ถล่มอูดิเนเซ่เนี่ยได้ 4-0 เกมรุกกลับมามั่นใจอีกครั้งแมตช์นี้นะครับ รับมืออตาลันตาทีมที่ฟอร์มล่าสุดเนี่ยไล่อัดโบโลญญา 2-0 เกมรุกฝั่งขวาพวกเขาก็ถือว่าอันตรายเช่นกันนะครับเพราะทั้ง2ประตูเนี่ยได้มาจากฝั่งขวาทั้งหมดนะครับโดย rate วันนี้นะครับเปิดมาให้ ทางฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาให้เสมอราคา2เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา2เปิดมาให้3ลูกนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยเรทเนี่ย ยอมรับว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงคาดเดายากจริงนะสำหรับคู่นี้ผลงานทั้ง2ทีมเนี่ยก็ดีด้วยกันทั้งคู่จากเกมล่าสุดนะครับแต่ถ้าให้เลือกนะครับถ้ายืนอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจริงๆเนี่ยขอเลือกไปทางฝั่งอตาลันตาดูดีกว่านะครับเพราะช่วงหลังทรงบอลพวกเขาเนี่ยข่มมิลานอยู่พอสมควรนะครับสถิติเจอกัน4ครั้งหลังสุดเนี่ยอตาลันตาทำได้ดีกว่าทั้งหมดเกมวันนี้มั่นใจว่าพวกเขาน่าจะมีทีเด็ดนะครับบุกเบียดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงให้วางไปที่อตาลันตานะครับคู่สุดท้ายนะครับจะพาไปลุยศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 2:00 นนะฮะตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าบ้านมาดริดนะครับอยู่อันดับ2ของตารางมีอยู่66แต้มแข่งไปแล้ว31นัดชนะ20เสมอ6แพ้5นะครับส่วนทางด้านฝั่งแอตเลติกบิลเบาเนี่ยอยู่อันดับ4ของตารางมีอยู่57แต้มแข่งไปแล้ว31นัดชนะ15เสมอ12แพ้4นะครับ ส่วน head to head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่ามาดริดเนี่ยฟอร์มข่มชัดเจนนะครับเก็บชัยชนะจากบิลเบาเนี่ยได้ถึง22นัดและบิลเบานะครับชนะมาดริดได้เพียง4นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน6นัดนะครับโดยเป็นเกมล่าสุดเลยนะครับที่บิลเบาเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่ามาดริดนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมาดริดเนี่ยได้2-1นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นใน5เกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยฟอร์มดู drop ไปเยอะมากๆนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้1นัดเสมอ1นัดแพ้ไปถึง3นัดนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับ ในศึกตัดสินในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยว่ามาดริดจะเข้ารอบหรือไม่แต่ก็ ไม่มีปาฏิหาริย์นะครับเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอล 2-1 ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างบิลเบาเนี่ยฟอร์ม5เกมหลังสุดยังดูดีนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้2นัดแล้วก็เสมอกัน3นัดนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับเปิดบ้านเอาชนะเรนเจอร์เนี่ยไปได้ 2-0 นะครับและสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยจะไม่มีชื่อของ แดนนี่กาบาคาวนะครับแอร์แดมิลินเตาเฟลองแมนดี้นะครับคีเลนเอ็มบัปเป้ที่เจ็บนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับเจ้าบ้านเนี่ยจะมาในระบบ 4-1-2-1-2 นะครับโดยจะวางเป็น2กองหน้าอย่างโรดิโก้นะครับแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับแล้วก็จะมีหน้าต่ำอย่างเบลลิงแฮมตรงกลางมีคามาวิงก้าแล้วก็โมดิตนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเนี่ยอย่างบิลเบานะครับก็ต้องบอกว่าสภาพทีมสมบูรณ์ 100% ไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับด้านการจัดทัพวันนี้ก็จะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้านะครับใช้เป็นกอกากูรูเซต้านะครับ3กลางรุกมีนิโก้วิลเลียมฮอยอันซาเครตแล้วก็อิยโกวิลเลียมนะครับก็ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเหนือกว่าก็จริงทั้งดีกรีแล้วก็ชื่อชั้นศักยภาพของนักเตะแล้วก็มาตรฐานการเล่นต่างๆนะครับแต่อย่างที่เห็นแล้วครับช่วงนี้เนี่ยน่าจะเสียความมั่นใจไปเยอะนะครับ5เกมหลังสุดแพ้ไปถึง3นัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหมาดๆนะครับแถมวันนี้ยังขาดคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่เจ็บไปอีกนะครับนับเป็นช่วงชีวิตที่ ต้องบอกว่าขาลงนะวันนี้ต้องเจอกับบิลเบาที่ถึงแม้จะพักมาน้อยกว่า1วันแต่ ฟอร์มช่วงนี้เนี่ยกำลังมาดีนะครับไม่แพ้ใครมาหลายนัดเกมรุกอาจจะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยแต่ก็จัดว่าทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นพอสมควรแพ้ยากนะครับโดย rate วันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านมาดริดเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดมาให้ 1 ลูกสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 3 ลูกวันนี้แนะนำนะครับให้อยู่รองที่บิลเบาเนี่ยน่าจะดูดีกว่านะครับเชื่อว่ามีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ให้มาดริดได้นะครับวันนี้ฟันธงให้ลองไปที่แอตเลติกบิลเบานะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปเน้นๆ7คู่วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคู่แรกอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจออาร์เซนอลนะครับคู่นี้เป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจในแนวทางสุดท้ายราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมนะฮะคู่ต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันนะครับคู่นี้แนะนำให้ลองไปที่วูฟแฮมตันแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับฟูแล่มเปิดบ้านเจอเชลซีนะครับคู่นี้นะครับแนะนำนะครับให้ลองไปที่ฟูแล่มแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ลิเวอร์พูลแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปโบโลญญาเปิดบ้านเจออินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้แนะนำลองไปที่โบโลญญาแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับเอซีมิลานเปิดบ้านเจออัตตาลันตานะครับคู่นี้แนะนำนะครับให้วางไปที่อัตตาลันตาใน rate เสมอแล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายนะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาคู่นี้แนะนำให้ลองไปที่แอตเลติกบิลเบาแล้วกดไปที่สกอร์สูงจัดไป